ตรงนี้เราก็อยู่ที่มกุฏพันธนเจดีย์นะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ เรา ในสมัยอดีตนะคะ ถวายพระเพลิงให้กับพระพุทธรูปพระพุทธเจ้านะคะ
อุปาทวยธรรมิโน โอปาจิตตวานิโรชันติ เตสังวุปสโมสุโค อานิจจวัตสังขาราโอปาทวย
ตอนนี้เราก็กำลังเดินประทักษิณนะคะ รอบมกุฏพันธนเจดีย์นะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้าที่ถวายพระเพลิงให้กับ พระสรีระของพระพุทธเจ้านะคะ พระพุทธสรีระของพระพุทธเจ้านะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นมกุฏพันธนเจดีย์นะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ ถวายพระเพลิงให้กับ พระพุทธเจ้านะคะ ที่เมืองกุสินารานะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศบริเวณรอบๆค่ะ ก็จะร่มรื่น นะคะ
ครับว่าไงครับ